ปกติแล้วเนี่ยนะครับไอ้ความขี้เกียจเนี่ย มัน ไม่เข้าใครออกใครนะครับส่วนใหญ่เข้าไปแล้วไม่ค่อยออกด้วยนะ เวลาที่เราทำงานกับ Lightroom เนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นโปรแกรมที่ง่ายแสนง่ายในการทำงานกับมันนะครับถ้าเทียบกับโปรแกรมเมื่อ10 ปีที่แล้วที่พี่หาวทำงานด้วยเนี่ยโอ้โห Lightroom ถือว่าอำนวยความสะดวกมากมาย อย่างหาที่เปรียบไม่ได้เลยนะครับแต่ว่า มนุษย์เรามันไม่มีขอบเขตจำกัดนะครับบางครั้งเราก็ต้องการทำงานด้วยความรวดเร็วยิ่งเดี๋ยวนี้โปรแกรมมันง่ายเราก็ถ่ายรูปมาเยอะนะครับ เลือกรูปเลือกอะไรให้เรตติ้งให้อะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่เหนื่อยพอสมควรนะครับจริงๆ Lightroom มันมี tool อยู่ตัวหนึ่งนะครับมันซ่อนอยู่ มีหลายๆคนไม่เคยสนใจมันเลยนะครับแบบลืมมันไปเลยว่ามันคืออะไรไม่เคยใช้งานมันจริงๆตัวนี้มันใช้งานสะดวกมากนะครับมันใช้งานสะดวกมากแล้วก็ทำงานได้เร็วมากๆเลยนะครับพี่หาวใช้บ่อยมากนะครับก็คือตัว tool ที่เรียกว่า Painter Tool ถ้าเราอยู่ที่ Library Mode นะครับแล้วก็มี Toolbar ข้างล่างตรงนี้นะครับเราจะเห็นกระป๋องสีเล็กๆตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยคือกระป๋องสีถ้าใคร Toolbar ไม่ขึ้นนะครับให้กด T กด T ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็กดไอ้กระป๋องสีเนี่ยขึ้นมา ปึ้งนะครับไอ้ตัว Paint Tool เนี่ยนะครับ ถ้าอยากรู้มันทำงานยังไงนะครับเลือก Rating เลยเลือก Rating ก่อนตรงนี้ Option มันแล้วสมมติว่าพี่หาวอยากจะให้รูป5ดาวกดตรงนี้ ปึ๊บนะ แล้วรูปไหนที่พี่หาวอยากให้5ดาวนะครับพี่หาวไปคลิกที่รูป เห็นไหมจะมีดาวขึ้นตรงนี้ มันพ่นเหมือนพ่นสีนะครับเอาอย่างนี้2รูปเลยจืดจืดเห็นไหมครับ drag ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้ปุ๊บเห็นไหมครับทุกอันเป็น5ดาวหมดเลย work นะแล้วรูปไหนที่เราไม่ชอบนะครับกด Option หรือ Alternate นะครับคลิก มันจะเป็นการลบดาวออกเห็นไหม เนี่ยพวกเนี้ยเราไม่ชอบเราก็ลบดาวออกนะง่าย นะทีนี้ มันไม่ได้ทำได้แค่นี้นะครับมันทำได้อีกหลายอย่างนะครับจะ select ก็ได้เดี๋ยวทำแบบ select ให้ดูรูปนี้นะครับแล้วพี่เอามาตรงนี้ select มาตรงนี้นะครับ กดคลิกมันก็ทำทีเดียว5รูปเลย นะ อ่ะแล้วมันทำอะไรได้อีกมาดูซิ ปื๊ดตรงนี้มี rating แล้วเนาะมีอะไรอีกโอ้มี keyword นะพ่น keyword ก็ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้เขียนว่าบะหมี่อย่างเงี้ยก็พ่น keyword บะหมี่ตื้อตื้อมันก็จะไปนะครับ label ทำสีนะครับ flag ใส่ flag นี่พี่หาวสอนไปแล้วนะครับไอ PUX อะไรนะครับลองกลับไปดูลองก่อนหน้านี้ rating metadata ก็ได้อย่างเช่น copy ลง copyright อะไรได้หมดเลยนะครับ setting โอ้น่าสนใจนะแต่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมี rotation อันนี้ work มากนะครับสำหรับคนที่กล้องแบบคล้ายๆกับว่ามันไม่กลับ ให้โดยอัตโนมัติคือกลับรูปอะนะแล้วเวลามานั่งกลับในโปรแกรมเลื่อนทีละรูปแล้วก็นั่งหมุนเนี่ยเหนื่อยนะครับไอ้ตัวนี้ง่ายนะครับเลือก option เอาแบบว่าย้อนศรก็แล้วกันย้อนเข็มนาฬิกาเห็นไหมครับทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยแล้วเราก็หมุนปื๊ดอย่างนี้ก็ได้ จืดเห็นไหมครับจืด จืด ง่ายไหมนะ work ดีนะครับอันนี้ง่ายนะครับ อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำก็คือ setting นะครับ เราเลือก setting ได้นะครับ setting คืออะไรsetting คืออะไร setting เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าใส่ preset เข้าไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้พี่เหาอยากจะใส่ preset ชื่อว่า เอาให้ดูเอฟเฟกชัดๆแล้วกันเป็นฟิล์มแบบสไลด์เลยนะครับ เป็นของ Canon 04 เป็น Velvia นะครับ เป็น Velvia 50แล้วกัน 50 นะครับ เวลาพี่หาวพ่นลงไป ปึ้ง รูปนี้จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ นะครับ เป็นเปลี่ยนไปเลยนะ เนี่ย เห็นไหม มันจะกลายเป็นเหมือนกับ ใส่ preset ที่ชื่อว่าไอ Velvia เมื่อกี้เข้าไปนะครับ ดู loupe view ก็ได้นะครับ สีเปลี่ยนเลยนะครับ นะ ง่ายดีดูรูปนี้ก่อนนะ ดูรูปนี้ก่อนเดี๋ยวดูรูปนี้ก่อน ดูปุ๊บ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่จึ๊บนะครับ กลับมาดูอีกที สีเปลี่ยนละ นะครับ อันเนี้ยง่ายนะครับ เวลาทำอะไรกับรูปเยอะๆทำได้เนี่ย เปลี่ยนที preset หมดเลย นะ เก็บเอาไว้ใช้นะครับ พอเราเลิกใช้เราก็เอากระป๋องสีมาวางไว้ที่เดิม ปุ๊บนะครับ มันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ ถ้าดูไม่ชัดนะ ก็ใส่ thumbnail เข้าไปใหญ่ๆก่อน ก่อนที่จะทำงาน เอากระป๋องสีมานะครับ จึงแล้วก็เอา Paint Tool มา preset มัน จึง เห็นไหมครับ ว้าว นะ อันนี้เก็บไว้ใช้งานนะครับ ได้ประโยชน์จริงๆ แล้วก็ ทำให้ workflow เรา กระชับเร็วขึ้น